ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ผลคะแนนของกรรมการทั้ง3ท่านกรรมการชูชาติ9กิบให้นบ118ให้สกาก110กรรมการณรงค์รวมจิต ให้นบ120ให้สกาก108กรรมการเฉลิมประหยัดทรัพย์ ให้ทางนบ120ให้สกาก108ก็เป็นนั้นว่านักมวยไทยของเรานะครับเป็นแชมป์ในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทของ PABA 122 ปอนด์นะครับ ในโอกาสนี้ขอเชิญประธานหน่วยการนะครับคณะทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานประธานฝ่ายกฎหมายของบริษัท IRPC จำกัดมหาชนนะครับคุณวิชิต ปลั่งศรีสกุลและอดีตสวนครสวรรค์นะครับนายแพทย์ประสิทธิ์พิทูลกิจจา และอีกหลายๆท่านนะครับวันนี้ร่วมกันคาดเข็มขัดแล้วก็เฮียกุยของเรานะครับคุณประสานบุญไพศาลดีหลกด้วยนะครับวันนี้มาต่อยที่ครัวแสวงซีฟู้ดชายทะเลบางขุนเทียนแล้วก็ชกถึง12ยกนะครับแล้วก็ชนะคะแนนแบบท่วมเลยทีเดียวแล้วก็ติดตามด้วยนะครับติดตามด้วยเลยทีเดียวในโอกาสนี้นะครับ กระทิงแดงก่อนครับกระทิงแดงก่อนครับคุณเรืองยศฤทธิ์จีนจากกระทิงแดง10,000ก่อนนะครับ10,000ก่อนแล้วก็ตามด้วยเครื่องดื่มแมนซัมนะครับ ติดตามด้วยเครื่องดื่มเกลือและสปอนเซอร์ วันนี้นะครับคุณเฉลิมพงศ์ก่อนครับอ้าวคุณเฮียคุณเฉลิมพงศ์นะครับสุทธิจิตรานนท์ประธานบริษัทพงพารานะครับมีรางวัลพิเศษอีกด้วยนะครับได้ไปอีก 5,000 ด้วยและเฮียกุ10,000 10,000 10,000ครัวแสงซีฟู้ดชายทะเลบางขุนเทียนด้วยไทยห้างน้องไทยเชียงใหม่ไทยห้างน้ำผึ้งหาดใหญ่คุณสุเทพเย็นสุขนีเวียฟอร์เมนเข้าเลยสมุนไพรจีนจิ๋วเจิ้งปู่เซินเจียวหนังคุณสายชนนึกถึงปู่เซินต้องจิ๋วเจิ้งนะครับ สุดยอดอาหารเสริมวันนี้โอทูกรีนนะครับอาหารเสริมสำหรับพืชลดต้นทุนนะครับพืชไม่กินปุ๋ยทนายยอดของเรานะครับยาแก้ไอตราเสือ11ตัวสูตรมาแวนนะห้างเชิดชัยยาแคปซูลบรรเทาอาการปวดเมื่อยโอสถนพคุณด้วย แล้วก็ลูกชิ้นโกฮับเมืองทองของแท้ต้องตราเรือสำลำแล้วก็หมอเสงนะครับยาบำรุงร่างกายของกลิ่นผลไม้เรืองของหมอเสงเสือ11ตัวเข้าเลยคุณธนงสุวรรณดีนะครับมีทั้งขมิ้นชันฟ้าทลายโจรแล้วก็มาโนดาร์คแฮร์ตีสกินเดียวทั้ง สกินเดียวมาโนโปรวิทกาแฟโบราณตรามังกรบินไทยประกันชีวิตเข้าเลยครับติดตามด้วยยาใส่เส้นตราหัวเสือร้านพระเครื่องคุ้มเลิศนะครับสุพรรณคุ้มเลิศสุพรรณโรมันเปาโลเมเรียนผลโยธิน แล้วก็ติดตามมาด้วยฟุกเทียนกรุ๊ปนะครับกรมีดีนะครับกรมีดีฟุกเทียนกรุ๊ปผู้ผลิตกรดซิลิคอนเพื่อเกษตรกรไทยด้วยนะครับแล้ววันนี้ติดตามด้วยโยโกริแครีสอร์ทกาญจนบุรี ในห้างอนันต์นะครับมีรางวัลอีก 5,000 แล้วก็กาแฟอาราบิก้าตราอมก๋อยโดยคุณเนติตันติผู้แทนนะครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยด้วยเลเตเบลพานเงินพานทอง AA ประกันชีวิตเข้าเลยครับช่างหนูเมืองพิจิตรปั๊มสูบน้ำบาดาลยินดีเทอร์บายด้วยยูซาน่านี่เรื่องร่างกายไทยเฮาน้ำผึ้งหาดใหญ่แกรนด์สปอร์ตเชฟโรเลตนะครับยำทริสโรตราใบห่อทั้งชนิดเม็ดแล้วก็แคปซูลผู้แทนในห้างตีนะครับโสมกะหรี่ตะกุจับตราแปงสวรรค์คู่เอวาชนิดเม็ดทวิสเปเชียนนะครับผู้แทนคุณณรงค์ว่องประเสริฐการ แล้วก็น้ำมันเหลืองเชงซิมอิวยดมเชงเชง ติดตามด้วยโสมปู่เซินนะครับอมรินทร์พรประธานเป็นผู้แทนด้วย แล้ววันนี้นะครับคุณชูชีพตรีโภคามีรางวัลพิเศษให้อีก 5,000 ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับคุณสายชนชัยพัสกุลจากจิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนัง จงไทยเจี้ยนหมิงนะครับมีรางวัลให้อีก 5,000 ให้กับนกกระทิงแดงยิมนะครับมีรางวัลอีก 5,000 จากจิวเจิ้งวันนี้นะครับต้องยอมรับว่าต่อยมันและสนุกมากๆแล้วก็ต่อยได้งดงามเลยทีเดียวนะครับวันนี้นี่นะครับเป็นแชมป์ ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท 122 ปอนด์ของ PABA วันนี้พักนิดนึงเดี๋ยวมาชมคู่ต่อไปครับ